สนับสนุนการหลั่นล้าโดย วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้ ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไปแม่กิมลัง พิเศษ ทุกสาขารับส่วนลดทันที 10%เพียงบอกว่าชมรายการ The Animal Lulla
นี่หมาหรือรถลากวะเนี่ย ลูก้าจะหมอบทำไมนักเนี่ย คุณผู้ชมครับระหว่างทางที่ขับรถผ่านมานะผมเหลือบไปเห็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับสวยงามสะดุดตามากๆเลยนะอยู่บนยอดเขานะจะมองเห็นเป็นเจดีย์ที่สีทองอร่ามตาเลยครับผม ผมเลยแวะขึ้นมาดูด้านบนนี้นะพอขึ้นมาถึงก็ได้ทราบว่าที่นี่นะครับคือพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนั่นเองนะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญมากๆเลยนะฮะซึ่งเป็นการรวมตัวกันของบุคคลกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีจิตศรัทธานะต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ร่วมกันสร้างขึ้นมาถวายนะเป็นพระมหากรุณาธิคุณแด่ท่านนั่นเองนะฮะจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้นะครับผมก็จะสร้างในลักษณะของเป็นรูปแบบ5ชั้นด้วยกันนะฮะแล้วก็จะมีเจดีย์อยู่9ยอดที่สำคัญนะครับผมที่นี่นะ เขาจะเปิดแค่ปีละครั้งในช่วงวันวิสาขบูชานะให้เข้ามากราบสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมแต่ว่าส่วนอื่นต่างๆก็เข้ามาชมได้ที่สำคัญนะมาบนนี้นะครับผมอยู่บนยอดเขาธงชัยนะมองเห็นวิวที่แบบสวยงามมากเห็นวิวทะเลเห็นวิวเขาวิวป่าที่แบบคุณผู้ชมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอ่ะผมแบบมาแล้วงงนะมาแบบงงๆแต่ว่าประทับใจแน่นอนครับ สำหรับสถานที่สำคัญแห่งนี้นะฮะก็จะเปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเช้านะครับผมแล้วก็ปิดตอน 5 โมงเย็นนั่นเองนะครับภายในนะฮะคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังฮะที่สวยสดงดงามมากๆ แต่ว่าที่สำคัญที่นี่ด้านบนนี้ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาฮะผมเลยปล่อยชูก้านู่นชูก้า ชูก้าแล้วทำไมเขาต้องไปนอนข้างบนด้วยฮะ คุณนายเขาห้ามเข้าหน่อยขึ้นด้านบนเลยนะ นั่งข้างล่างไม่ได้เหรอคุณคุณนั่งล่างได้ไหมคุณ ผมมองไม่เห็นมองไม่ทันตอนเขาขึ้นไปผมอยากเห็นอะ เขาจะขึ้นเองป่ะ ลงมาเร็ว ขึ้นมาเร็วก้าขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาลงไปใหม่ลงไปใหม่แป๊บนึง จูก้าด้านบนเร็วจูก้าด้านบนจูก้านี่เร็ว เอาเร็ว ด้านนี้เร็วจูก้าเร็ว ขึ้นมาเร็วเร็วลูกมาขึ้นมาขึ้นมาอึ๊บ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 ขึ้นมา ขึ้นเร็วขึ้น ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว เขาเป็นอะไรเขาอะ จูก้าเร็วจูก้า ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นไงขึ้นไงเมื่อกี้ขึ้นไง จูก้าขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นนี่ขึ้นมานี่ ขึ้นไงเมื่อกี้ขึ้นยังไงเมื่อกี้ขึ้น ยัง มาทำมาแม่มันมาทำดีกว่ามา น่านจับผมด้วยนะน่านแม่มานี่เรา เอาเราขึ้นไงอึ๊บอึ๊บอึ๊บ โชว์ตูดหน่อย หวัดดีลูกหวัดดี give me five give me five ลง give me five give me five แล้วโอ้งงกิฟไม่ถูกอ้าวนั่นไง นั่งคล่อมเป็นมอไซค์เลยนะฮะ นี่ชูก้าหรือสกอยนะฮะ มา สกอยนี่เอง ชูก้าเดินมาเร็ว ชูก้าเร็ว เร็วเร็ว นี่แหละครับเสน่ห์ของชูก้านะเวลาผมคุยอะไรเขาก็จะคุยรู้เรื่องตอบตลอดนะฮะเดี๋ยวผมจะลองถามดูนะฮะเคยดูแบบปาหี่ไหมฮะอับดุลไน เร็วๆชูก้า ต้องทำเสียงแหลมตามเขา ชูก้า ชูก้า เร็ว น่าขอบคุณครับ ทักทายครับ ลูกผมลูกผัว ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะเร็ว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 แล้วขอมือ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 